คือดื่มเนี่ยเขานับกันยังไงแก้วเหรอ
อ่าจริงๆไม่นับเป็นแก้วครับก็คือดื่มละสามร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าเราไม่ต้องสมมติว่าลูกค้าให้ร้อยดื่มเงี้ยเราไม่ต้องกินร้อยแก้ว
นับเป็นอะไร อ๋อ
เราแค่เราแค่ไป
อ๋อ
entertain
ครับ
ธรรมดาปกติเลยครับแต่เขาเขาเรียกเรียกแทนตัวเงิน
โอเค คือเขาเขาแทนแทนหน่วยจำนวนหน่วยด้วยด้วยว่ามันคือหนึ่งดื่ม
อ๋อ
อ่าใช่ครับใช่
อืม
จะซื้อร้อยดื่มก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องดื่มให้หมด
ใช่ ใช่
ร้อย
อืม
แล้วใช่
แก้วไม่ใช่
ของเรานี่จำนวนดื่มเราพีคสุดเนี่ยเท่าไหร่
วันเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยดื่มครับวันเดียว
ดื่มละสามร้อยเจ็ดสิบหรอ
ใช่ใช่
คุณเลขดิ
โทรศัพท์กูอยู่ไหน
<laughs>
โทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ
สามร้อยเท่าไหร่นะครับสามร้อยเจ็ดสิบคูณหนึ่งพัน
แปดร้อย
อืม
เท่าไหร่วะ
นี่คือวันเดียวนะ
วันเดียวหกแสน
ใช่ครับวันเดียวอันนี้คือพีคสุดเลย
พีคสุดที่ผมได้ติดตามก็คือว่ารถเบนซ์
อ่าใช่ครับ
รถเบนซ์ราคาเท่าไหร่
ล่าสุดก็อ่าสามล้านสี่แสนประมาณนี้ครับอ๋อรถนี่เป็นวันเกิดครับของขวัญวันเกิด
ยิ่งกว่าแฟนคลับศิลปินดารานะ
เออ
<laughs>